ครับ กับคลิปของ Nexthome Studio นะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับ พื้นฐานนะครับการใช้โปรแกรม AutoCAD นะครับ โดยโปรแกรม AutoCAD นะครับที่มาใช้นะครับจะเป็น AutoCAD for Mac นะครับก็คือสำหรับ Macintosh นะครับคลิปนี้นะครับทำเพื่อว่าเนื่องจากว่าหลายๆคนอาจจะสนใจนะครับ อยากจะซื้อเครื่อง Mac มาสักเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ในการทำงาน AutoCAD หรือพวกงานสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีและขั้นตอนการใช้งานนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ และอะไรที่มันแตกต่างนะครับหลักๆนะครับ อาจจะมีตัวอย่างนะครับบ้านสักหลังเล็กๆนะครับให้ดูนะว่าเราจะเขียนกันยังไงนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่หน้าตาของมันนะครับ โดยบทความนี้นะครับ เริ่มต้นการใช้งานโปรแกรม AutoCAD นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ User Interface นะครับ ก็คือหน้าจอการใช้งานนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นยังไงนะครับ เราก็มาดูกันนะครับโอเคนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือ menu bar นะครับ อยู่แถบด้านบนสุดนะ ก็จะเป็น รวมไฟล์คำสั่งนะครับ อันนี้มาตรฐานทั่วไปนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ toolbar นะครับ toolbar นะครับก็จะเป็นไอคอนนะครับไฟล์ใหม่ในนี้นะ save serve add อะไรพวกนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะเป็น file tab นะครับ ตรงนี้นะครับ file tab สำหรับเลือกนะครับ โดยเบื้องต้นปกติก็จะเป็นขึ้นมาจะเป็น start อย่างนี้นะครับ start tab นะครับ แล้วก็เลือกมา เปิด ไฟล์แรกที่เราเลือกมานะครับว่าเป็นตัวไฟล์เริ่มต้นที่เราจะเขียนนะครับ สมมุติว่าเราจะเปิดไฟล์ซ้ำใหม่นะครับ เช่นสมมติว่าผมเปิดงานสักหลังหนึ่ง งานอะไรดี อันนี้ก็โอเคอันนี้สมมตินะครับ เปิดมาสักหลังหนึ่งนะครับนี่ครับ ไฟล์ก็จะมาเพิ่มต้นขึ้นเพิ่มเป็นแท็บขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ โอเคเปิดขึ้นไปจากหลังหนึ่งนะครับ ก็อาจจะ สมมตินะ นี่นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นแท็บมาเรื่อยๆอย่างนี้ครับ วิธีนะครับ ปิดก็เราจะมีพอเข้าไปตรงนี้นะจะมี X นะครับ ก็กดปิดนะครับ ให้ save นะครับ กดปิดนะครับให้ save นะครับ นี่นะครับ นี่คือไฟล์แท็บนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งนี้คือ Tool Set นะครับ ก็คือจะเป็นรวมอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ ของตัวโปรแกรม AutoCAD นะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือ 2 มิตินะครับ Draft กับ 3 มิตินะครับ Modeling นะครับนี่นะครับ โดยในบทนี้นะครับ AutoCAD ที่ผมถนัดนะผมจะเป็นถนัดงานเขียนใช้ในการเขียน 2 มิตินะครับ ก็ หลักๆก็จะเขียน 2 มิติให้ดูนะครับ อันต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ drawing area นะครับ ก็คือพื้นที่การเขียนนะ พื้นที่การใช้งานนะว่าการเขียนโบกเอาไว้แบบเขียนแบบนะกระดานเขียนแบบนะครับ คือบริเวณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเรียกว่า palette นะครับ จะเป็นถาดแสดงข้อมูลนะครับ มีตั้งแต่ property อย่างนี้นะครับ มีตั้งแต่ layer อะไรพวกนี้นะรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อนะ อันนี้ผมจะตั้ง โดยเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นตั้งที่ my ตัวนี้นะครับ แต่เราสามารถตั้งไป all ได้นะตัว all ก็จะเพิ่มทุกอย่างนะ ว่ามีอะไรบ้างทั้งหมดนะ แต่ก็เป็นแค่ my ก็พอนะครับ palette tab นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะว่าเป็นอะไรนะครับ นี่เลือกได้นะโอ เคนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่จะเป็น command line นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ command line นะครับ command line ก็จะเป็นตัวที่ ใช้ในการป้อนคำสั่งนะครับ ป้อนคำสั่งเพื่อการใช้งานนะครับ ก็เช่น line สมมตินะครับ line นะครับก็เป็นสร้างคำสั่ง line นะครับ ประมาณนี้นะครับ rec นะครับมาแล้ว นี่นะครับ อย่างนี้นะครับได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีขึ้นตรงนี้นะครับ เราสามารถให้มันยาวขึ้นมาได้นะเอ้ยโทษ ให้มันยาวขึ้นมาได้นะเดี๋ยวกันนะจำไม่ได้ละ ยาวขึ้นได้นะครับ ไม่ใช่อันนี้นะตั้งขึ้นมานะครับ ดูคำสั่งเก่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลบคำสั่ง ย้ายได้นะครับ นี่จะปิดมันก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หลังนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ดูที่ฝั่ง ซ้ายล่างนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ Layer Tab นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ในการ เลือกนะครับ ว่าคุณจะทำงานในโหมดโมเดลนะครับ หรือโหมด Layout นะครับ หรือเพิ่ม Layout นะครับ ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ ก็สามารถทำได้นะ เช่นเวลาเราสั่งปริ้นนะไฟล์งานหลายๆ เราอาจจะมาสร้างตัวที่ทำที่หน้า Layout นะครับ เพื่อให้จัดงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวในนี้จะดูใน หัวข้อถัดไปนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นี่คือ Status Bar นะครับ จะเป็นส่วนในรายละเอียดนะครับ เช่น จะให้โชว์ขีดไหมจะเป็นเปิดหลักๆ ก็จะเป็นการเปิดปิดระบบนะครับ ควบคุมพื้นที่นะครับ แล้วก็ส่วนที่แสดง drawing area นะครับนี่นะครับ เช่นเปิดปิดนะครับ เป็น grid นะครับ snap นะครับ ให้มันตั้งฉากนะครับ อะไรเงี้ย ไฟล์ให้เป็นตั้งฉากไว้ เช่นสมมติว่าเราขีดลายเงี้ย เป็นตั้งฉากนี้นะครับ เราไม่สามารถขีดเอียงนี้ได้นะครับ จะเป็นการตั้งฉากนี้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ อันต่อไปนะ ที่เราจะเรียนรู้กันก็คือ เราจะมาเปิดปิดพวกอุปกรณ์หน้าต่างๆนะครับ สมมุติเราสั่งไปคำสั่งที่ command นะครับ command 1นะครับ Command 1นะครับ ก็จะปิด tool set นะครับนี่เปิดปิด tool set นะครับ command 1นะครับถ้า command 2นะครับ command 2ก็จะปิดบล็อกนะครับนี่นะครับเปิดปิดบล็อกนี่มันจะมีบล็อกนี้นะนี่เปิดปิดบล็อก ผมปิดไปแล้วผมลืมนะครับ แล้วก็ command 3ก็จะปิดลายนะครับ ไอ้ปิด command line นะครับนี่ครับ command line อ่ะให้คร่าวๆง่ายๆประมาณนี้นะครับ หลักๆที่ใช้อาจจะเป็น command 0นะครับ ก็จะเป็น full screen นะครับ ก็อาจจะเต็มจอนะครับ แล้วก็ถ้าจะกลับ command อีกทีนึงก็ command 0ก็จะกลับมานะครับ มาที่นี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกด Tab นะครับ จะเป็นการเปิดปิด palette นะครับกับ tool set นะครับ นี่นะครับ เพื่อเราทำงานได้กว้างขึ้นนะครับ หลักๆก็จะใช้ส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวนี้นะ นี่ครับ เปิดปิดก็จะ ทำงานได้กว้างขึ้นนะครับ ก็ที่เหลือก็จะเหมือนโปรแกรม CAD ทั่วไปนะครับ ก็คร่าวๆก่อนนะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe และสั่นกระดิ่งนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอให้เขียนแบบอย่างมีความสุขนะครับบาย